สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เพิ่งมาครับตื่นสาย
ครับผม จัดไป จัดไปครับ ใช่ปัญหา
แต่เราว่าคั่วกลิ้งแน่ๆเลยค้างกระทะอยู่เนี่ย
ใช่
อะไรอยู่ในหม้อน่ะ
หมูหวานลูกชิ้นปลา
หมูหวานลูกชิ้นปลาใช่ไหม อาหารเสร็จหมดแล้วครับวันนี้ครับ ไปดูอาหารหน่อยครับ หม้อแรกถ้าเดาก็ต้องเป็นพะโล้แน่ๆเลยครับ
เจ็ดสิบแปดสิบห้า
พะโล้ครับพะโล้
ห้าร้อยห้าจ้ะ
ต้มจืด
กล้วยด้วยนะคะ กล้วยเท่าไหร่นะสามสิบ
แกงส้มไข่ปลาใส่มะละกอนะครับ
ร้อยร้อยสามห้ากล้วยสามสิบ
อันนี้ต้มข่าไก่ใช่ไหมครับเนี่ย
ร้อยสามห้า ตอนหกสิบห้าค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ดูหม้อนี้กันครับหม้อใหญ่เลยครับโอ้วันนี้มีปลานิลทำอะไรครับเนี่ย
ชูชี
ปลานิลชูชีนะครับหืม ปลานิลชูชีครับ อันนี้แกงเทโพนะครับ หัวไชโปนะครับไม่ได้ฐานนะครับหัวไชโป ซี่โครงหมู ผัดพริกแกงนะครับเสร็จหมดแล้วครับกับข้าวลูกค้ามาก็ไปแล้วทยอยกันไปแล้วครับ
เรียบร้อย ข้าวเท่าไหร่
ชิมหันหลังตลอดเลยครับ ไม่รู้อร่อยหรือเปล่า แซ่บปะ <laughs> มาเลยครับลูกค้ามานะครับจะสว่างแล้วครับ นั่นก็ร้านยำนะครับร้านหมูย่างไก่ย่างนะครับร้านนั้นนะครับ ยังไม่มีคนมาอุดหนุนนะครับของย่างต้องสายๆหน่อยครับของย่าง ยำก็ต้องเย็นๆนะครับ ราคาประจำนะครับ มาแต่เช้าเลยครับ ไปแล้วครับขึ้นแท่นแล้วครับแกงเขียวหวานชิ้นปลากาย คั่วกิ้งก็ใกล้จะสำเร็จแล้วครับต้องใช้เวลานานครับคั่วกิ้ง
ละลายจริงๆ ต้องกิ้งให้มัน
เฮ้ยวันนี้ชิมหันหน้าเว้ย
มันแปลกนะใช่ไหม
แปลกครับ น้ำมันอร่อยครับ
แปลกนะ แปลก มันจะเป็นยังไงทีนี้มันแปลกนะ อร่อยแล้ว
อร่อยแล้วครับคั่วกิ้ง
อร่อยมาก
เมนูขายดีอีกเมนูครับ อ่าคนขายก็หิวข้าวแล้วมั้งตักข้าวไปกินแล้วครับ เขียวหวาน หวานเขียว ต้มจืด ผักกาดดอง
อันนี้ชุดหน่อไม้เหรอ จ้า ชุดหน่อไม้สิบบาท
แกงส้ม มะละกอไข่ปลา นี่ผัดอะไรครับ
เอาไก่ชิ้น
กะเพราไก่ชิ้นนะครับ
เออ เลย
มาเลยแต่เช้าครับรถวิ่งกี่โมงครับ
ขยันนะ
<laughs> กินข้าวยังครับ
เดี๋ยวดูกับข้าวไว้กินตอนสายเนี่ย
ดูเลยครับนี่มีกะเพราไก่ครับกำลังผัดอยู่ครับ
เลยบอกตอนเช้ามีช้อยให้เลือกเยอะ เลือกก่อนเลย
นี่ผัดอะไรเนี่ย
กะเพราไก่ชิ้นครับ
อ๋อ
เสร็จแล้วครับข้าวมีชูชีปลาครับน่าอร่อย ชูชีปลานิลครับ ตัวละสี่ร้อยบาทครับ เฮ้ยสี่สิบบาท
เนี่ยป่ะ นี่คือประเด็นมี
จ้ะ
ตัวละ
ตัวละสี่สิบบาทครับ
ร้อยห้าบาท
ไม่เอาเลย
เอาช้อนที่มัน
กะเพราไก่กำลังเดือดเลยครับเดือดข้นๆเลยครับ YouTube มีครับ ลงโซเชียลนะครับยายน้อยดังถึงสหรัฐอเมริกาเลยยายน้อย ยังไม่ได้เติมน้ำมันรถเลยนะเนี่ย
เติม
ใส่กะเพรากัน เอากะเพรานี่แหละลงวันนี้กะเพรานี่แหละ กะเพราไก่ชิ้นนะครับ
ยังไม่ได้ลงหรอกกะเพราไก่ยังไม่สุกเลยให้ลงกะเพราเลย
ไม่เป็นไรครับ
ให้มันติดกันไปลงอะไร
ครับลูกค้าก็ทยอยกันมากันไปหมดแล้วครับ
ดูหน้าตาก่อนเลย
ดูหน้าตากันครับซูชิปลานิลครับนั่นแหละครับหม้อนั่นแหละครับ
ข้าวมีช้อยให้เลือกเยอะ
เอออันนี้ไว้เนี่ยอ่าอันนี้ไว้ผมตัวนึง
ซูชิปลานิลนะครับ
คงกินทีเดียวเพราะสักเมียเขามาแล้วไง ไปเข้ากิน
ยังไม่เติมน้ำมันเลยครับ ทำคลิปอยู่
มาเช้ามาสายก็เหมือนกันนะไม่ไม่ตังค์เรียนกินนะ
<laughs>
แต่มันนอนไม่หลับ
ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละค่าเช่าเสื้อ
ไม่แตกต่าง
ไม่เสื้อไม่เช่าแล้ว ถ้าเช่าเสื้อปวดหัวตาย
ผมนี่ไงจ่ายค่าเช่าอ่ะ
ไม่แตกต่างกันใช่ไหม
อืม
มัดเอาหม้อเล็กให้หน่อยนะ
มาแล้วครับใบกระเพราครับ
หม้อเล็กปลา ไอ้ยะ หล่นเลย น่าจะได้
ยังไม่ชิมเลยนะครับ
ต้องชิมหน่อยดิ
แซ่บ รสเลิศ
ยัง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 
ชิมแล้ว
ยังขาดอะไรหลายอย่างเลย เฮ้ยทำไมมันขาดเยอะขนาด
อืม เพราะน้ำมันเยอะนะครับน้ำมันออก
อืม บ้าหรือเปล่า
น้ำไก่มันออก
ไปฉีดน้ำใส่ไปในไก่
ใช่
นะ
ถูกต้อง
น้ำไก่มันถึงพองอะนะ
อืม นี่อร่อยแน่
ไม่อร่อยก็ไม่รู้จะพูดไงละ
เอา ลูกค้าไปกินเขาก็จะใส่น้ำพริกน้ำปลาอีกใช่ไหมอร่อยเลิศ
อืม เลิศเลิศ
นี่ของแท้ แน่นอนจริงเท็จ เตรียมเสด็จลงหม้อนะครับ
ของแท้แน่นอน
เตรียมเสด็จลงหม้อเลยครับ กะเพราไก่ชิ้นครับ ไปแล้วนะครับ
ครับ